ครับวันนี้เรามาดู Honda Jazz ปี 2012 ครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ ได้ไปเติมน้ำยาแอร์มา ก็เย็นได้ประมาณ ข้ามคืนครับ ตื่นเช้ามาปรากฏว่าแอร์ไม่เย็นแล้ว ก็ คิดว่าน่าจะมีจุดรั่วซึมครับ มาดู น้ำยาในค่าเกจกันครับ ก็ เหลือน้อยมากครับน้ำยา เราก็ทำการเช็ค ภายนอกแล้วก็ ไม่เจอจุดรั่วนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะ ตู้แอร์รั่วครับ เพราะว่า สอบถามข้อมูลลูกค้าบอกว่ายังไม่เคย ถอดตู้แอร์ออกมาล้างเลย ก็เป็นไปได้ครับที่ตู้แอร์จะรั่ว ด้วย อายุของรถคันนี้ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ รื้อถอดตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมตอนต่อไปครับ ก็ขั้นตอนการรื้อตู้แอร์ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เราจะทำการถอดกล่อง blower ออกมาก่อน แล้วก็ ถอดฝาปิดแล้วก็ดึงตู้ออกมาข้างๆเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็เราถอดกล่อง blower ออกมาแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ภายในก็จะเป็น ประมาณนี้ครับตู้แอร์จะอยู่ในนี้ครับในเปลือกนะครับ เราจะแกะเปลือก ฝาปิดนี่ออกมาแล้วก็จะดึงตู้แอร์ออกมา ข้างๆครับ ประมาณนี้ครับตู้แอร์ Honda Jazz นี่ครับ ก็หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ ล้างคราบฝุ่นที่มันเกาะอยู่ตามฟินคอยล์แล้วก็จุ่มน้ำอีกรอบหนึ่ง ก็เราจะเห็นว่าจะมีคราบฟอง เม็ดเล็กๆขึ้นมาตามขอบเนี่ยครับ อาจจะต้องสังเกตนิดนึงครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันซึมเป็นตามดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้ลูกค้าครับ จะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับนี่ครับ ก็กำลังทำการล้างเปลือกตู้แอร์ให้ครับ ก็มาดูอะไหล่ที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าครับคอยล์เย็น ก็เป็นงานเทียบครับ งานนำเข้าก็มีรับประกันให้ครับ อันนี้ของเดิมครับที่เป็นตามดรั่วซึม ของใหม่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ของเก่าครับของใหม่ เรากำลังเปลี่ยนกรองน้ำให้ใหม่ครับ ของเดิมเปื่อยยุ่ยหมดสภาพครับ เราทำการถอด ท่อแอร์สายกลางมาเช็ครั่วดูก็นี่ครับ รั่วเยอะมาก อีกหนึ่งจุดที่รั่วนะครับ จุดนี้น่าจะรั่วแรงกว่า ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนท่อแอร์ให้ใหม่ครับ โอเคครับ ครับเรามาดูท่อแอร์เส้นใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ เป็นท่อแอร์ตรงรุ่นครับ Honda Jazz ปี 08 ครับ อันนี้ท่อเดิมครับ นี่ครับ
เลยเติม
เติมน้ำมันคอมทดแทนที่รั่วออกครับ ทำการฉีดล้างแผงล้างเครื่องแอร์ให้ครับ ครับก็เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราใส่ตู้แอร์ แล้วก็ เปลี่ยนท่อแอร์ครับเข้าไปเรียบร้อยก็ตอนนี้อยู่ในช่วงการ test ระบบนะครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กันครับ ก็ประมาณ 5.9 ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เย็นครับ ก็งานประกอบก็ปกติครับ เข้าที่เหมือนเดิมครับ เรียบร้อย มาดูค่าเกรดกัน ค่าเกรดก็ประมาณนี้ครับ โล30ท้ายก็ประมาณ100 108 109ครับใช้ได้ครับ ก็โอเคครับเรียบร้อยครับ Honda Jazz ปี 2012 ก็แก้ไขจุดรั่วซึม แล้วก็เราทำการเปลี่ยนตู้แอร์แล้วก็ท่อแอร์ให้ จบงานครับ ก็ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า รถใครมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้ 0899211805 ร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ